ดูให้ดีครับโอ้โหรูปร่างโครงสร้าง แม่เล่นเอาเวทีสะเทือนแล้วครับคู่นี้
ดูชมจริงๆครับคู่นี้ ตัวใหญ่รูปร่างใหญ่ด้วยกันทั้งคู่ครับ
นี่ไม่ธรรมดานะครับ
ใช้ความใหญ่เดินบทนะครับกลางปีน้อยครับโอ้ฟันศอกครับ
โอ้ยไปเลยครับไหวไหม
โอ้โห
โอ้ยเบื่อโลกเลยครับ ยกแล้วมันเสยไป
เดินหน้า เดินหน้าโอ้ยเกี่ยวก้านคอครับลูกนี้เต็มเต็มหนักแล้วครับปีออลากอสกี้โอ้โห
โอ้ยเสียงอะไรครับแฟนๆ
แหม่เสียงดังเพี้ยเลยครับ หลังเท้าเลยครับมาแล้วครับหมัดของกลางปีน้อยฟันศอกอีกแตกไม่แตกครับ
แม่ โอ้โหเดินเตะเดินเสียบอัดโอ้ยแม่ลื่นลื่นเฉยๆครับไม่มีอะไรครับไอโดยเฉพาะมวยนี่แม่
โอ้โห
อย่างกับศาสตร์สงกรานต์ครับ อ้าวอ้าวอ้าว ไม่ใช่ยาระบายนะครับเป็นอาวุธมวยไทย
เอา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 
ดึงศอกกลับดึงศอกกลับเอา
ครับทางด้านของปีออนลากอสกี้ เอาเอาเจอแข้งเข้าไปครับเอายืนนิ่งครับโอ้โหโชว์เบิ้ลแข้งเลยครับ สี่ห้าเมตรโอ้ยรวมแข้งขวาด้วย
แน่นอนครับเป็นของ กั้งปีน้อยนี่เอาของดีมาให้ดูน้อยครับแต่ว่ามาด้วยหัวใจครับอยากพิสูจน์ตัวเองครับ ชนะใจตัวเองแล้วล่ะ
หลุดลุยลงไปหมดโอ้โหเจอไต่ขวาเข้าไปครับ
อย่างนี้เขาเรียกว่าสู้กันซึ่งซึ่งหน้าดีกว่าครับอ้าวถอดหัวเลยครับโอ้โห
ตามเข้าไปนะครับทางด้านของกลางปีน้อยครับแข้งขวามาเหมือนเดิมโอ้โหจะฮุกซ้ายเหมือนกันครับ เดินตามเข้าไปครับ อ่าจิ้มลำตัวครับปีออสลากอสกี้ครับ อ่าเจอฮุกซ้าย
พยายามจะกัดฟัน
โอ้โห
โอ
ศอกครับ โอ้โห
้ย หล่นทั้งยืนเลยครับแตกโอ้โหแตกด้วยครับแม่
มาแล้วครับละเลงเลือดไปแล้วครับปีออสลากอสกี้ โอ้ยมึนครับมึน อ่าอย่างไงครับยืนนิ่งๆครับยืนนิ่งๆโอ้โหอย่างนี้อันตรายครับอันตรายครับ
ไม่ไหวครับพี่ตู่บอกยืดเยื้อและเจ็บเปล่าๆครับ ชัดเจนครับ กระดูกชั่วโมงบินแน่นอนครับเป็นการพิสูจน์ครับเป็นการพิสูจน์ความ
ช้ากันเลยครับ นี่ครับฮุกซ้ายได้เหมือนกันนะครับต้องผวาเข้าก่อนเหมือนกันนะครับกลางปีน้อย
มีอาการนะครับโดนเข้าไปบางช็อตแต่ว่านี่ครับ แม่สับตั้งนานครับมาโดนบางๆทีเดียวครับ ดึงครับดูครับ ฟับเข้าไปครับทั้งแตกทั้งร่วงเลยครับ
ดูกันอีกมุมหนึ่งครับ ซ้ายหลุดครับ โดนศอกขวาครับโอ้โหศีรษะนี่สะบัดไปเลย นี่ครับกรรมการดูอาการแล้ว